ผมไม่ใช่ห่าวหาวที่ผมเคยเป็น หากมีโอกาสอีกครั้ง ผมจะอธิบายให้คุณฟัง แต่ตอนนี้มีทหารนักฆ่าอยู่ข้างหลังเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการออกไปจากที่นี่และค้นหาความช่วยเหลือ ฟังผมนะ พี่ฉิน พี่ไปกับเย่หัว จางฮาว ฉันจะไม่ไป ฉันจะอยู่และปกป้องนาย ฉันก็อยากเป็นผู้ชายเหมือนกัน ไม่ ผู้หญิงเหรอ จางฮาว ซีฮั่นแปลว่าอะไร ช่างคำศัพท์จากอีกโลกนึงเถอะ ที่มาของคำว่ามนุษย์ คือคำว่าฮั่น สำหรับผู้ชาย เริ่มขึ้นในสมัยจักรพรรดิหวู่แห่งราชวงศ์ฮั่น ในเวลานั้น เนื่องจากทหารของราชวงศ์ฮั่นต่อสู้อย่างกล้าหาญ ทหารซยองนูจึงเรียกทหารฮั่นว่าลูกหลานของชาวฮั่นและวีรบุรุษ เมื่อเวลาผ่านไป หานจื้อ ฮีโร่และมนุษย์ ก็ผสมผสานกันจนกลายเป็นคำว่าผู้ชาย เย่หัว ฉันซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเธอนะ แต่เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตรอด เธอและพี่สาวของฉันควรหนีไปก่อน ฆาตกรอยู่ข้างหลัง เธอรู้สึกได้ถึงวิกฤตบ้างไหม แต่ว่า หยุดเถอะ รีบไปเร็วเข้า แม้ว่าฉันจะกลับไปคนเดียว โลกนี้จะมีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีจางห่าว ฉันไม่ต้องการทิ้งนายไป ฉันด้วย ฉันอยากจะอยู่กับนาย โอ้ไม่ ยังมีเวลามาแสดงฉากรักอันแสนเจ็บปวดอีกเหรอ เล่นเกมแมวจับหนูมามากพอแล้วหรือยัง มีมาเยอะมาก มันจบลงแล้วจริงๆ เอ่อ เสียงอะไร อ้า ทำไมจู่ๆ นี่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบผู้ชายคนนี้สินะ เขาดูดีและเก่งศิลปะการต่อสู้มาก ถ้าฉันไม่รีบ ฉันก็อยากจะลอง แต่มันก็น่าเสียดาย <laughs> เหวยหนาน เธออยากลองส่องกระจก แล้วดูว่าสีหน้าของเธอเป็นยังไงบ้างไหม วันนี้เธอก็จะมีเหมือนกัน <laughs> เธอมักจะเดินทางอย่างระมัดระวัง และเธอซุ่มซ่อนตัวมาหลายปี โดยไม่เปิดโอกาส ตอนนี้เธอประมาทและไม่ระวังตัวอีกต่อไป เป็นเพราะผู้ชายคนนี้เหรอ หลัวเจีย ปล่อยเขาไป ฉันจะทำตามทุกสิ่งที่เธอขอ <laughs> จริงเหรอ คำขออะไรก็ได้เหรอคุณเว่ย คุณต้องการให้ฉันปล่อยเขาไป คุณเว่ย ความรักทำให้คุณเสียสติหรือเปล่า ตอนพี่ชายของฉันตาย เธอปล่อยเขาไปเหรอ ไม่มีใครสามารถหนีไปได้ อ่า เขาตายแล้ว เธอ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ เดาสิ อ้อ ฉันตายแล้วเหรอ ผัวจ๋า เกิดอะไรขึ้น ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ ผัวจ๋า ฉันกลับมาสู่โลกของตัวเองแล้ว ที่ที่ฉันเคยทำงาน และเหวยหนาน จริงๆแล้ว เธอเป็นประธานของบริษัทเรา และยังเป็นคู่หมั้นของฉัน ทั้งหมดนี้คงเป็นความผิดของเทพธิดาพระจันทร์สีเลือด นายกำลังทำอะไรอยู่หรอ ก่อนหน้านี้ฉันเสนอให้พ่อของนายย้ายมาอยู่กับนาย นายคิดได้แล้วหรือยัง มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พ่อของนายจะเลี้ยงนายด้วยตัวคนเดียว นายควรมีความกตัญญูต่อเขานะ และถ้าเรามีจาห่าวตัวน้อยในอนาคต พ่อของเราก็สามารถช่วยดูแลเขาได้เมื่อเรายุ่ง ดีจังเลยนะ เหวยหนาน ฉัน ลืมอีกแล้ว เราทั้งสองคนได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนี่ ว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันส่วนตัว จะเรียกว่าเมียจ๋าไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก่อน นี่มันก็ หือ ตอนนี้อารมณ์คล้ายกับเหวยหนานจากโลกนั้นมาก มะเมียจ๋า ฮึใกล้จะถึงแล้ว โอเค ฉันจะไม่ทำให้นายสาย แล้วฉันจะไปรับนายทีหลัง ได้ ฉันไปก่อนนะ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กลับไปสู่โลกของตัวเองด้วยวิธีนี้ ถ้าฉันกลับมาเพราะฉันตาย แล้วพี่สาวฉินฉิน เย่หัว และคนอื่นๆล่ะ พวกเขาจะถูกทหารรับจ้างพวกนั้นฆ่าในภายหลังหรือเปล่า ฉันจะทำอะไรเพื่อช่วยพวกเขาได้บ้างนะ จริงสิ พี่ฉินฉินและเย่หัวกำลังทำอะไรในโลกนี้ พี่สาวฉินฉินเคยเป็นหมอที่มีชื่อเสียงมาก่อน แต่ในโลกนี้ล่ะ ไม่เจอ เป็นไปได้ไหมที่พี่ฉินฉินจะไม่เรียนแพทย์ ถ้าเธอไม่ได้พบกับจางหาว แล้วเย่หัวล่ะ เศรษฐีเมืองลู่เต็ง หมินเถียนเฟย คนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองลู่เต็ง คือหมินเถียนเฟย เธอเป็นผู้ก่อตั้งวันวันดาแลนด์คอมพานี และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการของบริษัทนิวฟอร์จูน ห้าร้อย ลิช ลิสต์ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม มีมูลค่าอยู่ที่ เก้าสิ ห้าจุดเจ็ดสี่ พันล้าน อยู่ในอันดับที่ยี่สิบ บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองลู่เต็ง โอ้ ครอบครัวของเย่หัว ไม่ใช่ครอบครัวทหารอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นครอบครัวธุรกิจที่ร่ำรวยไปแล้ว ไม่มีจุดตัดระหว่างฉันและพวกเขาในโลกนี้ ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาใช้ชีวิตแบบไหน แม้ว่าฉันจะกลับไปยังโลกของตัวเอง แต่ฉันก็กลายเป็นคู่หมั้นของเหวยหนาน เดี๋ยวก่อน ให้ตายเถอะ ฉันเอาชนะ ซี อี โอ ผู้หญิงได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับกระบวนการนี้เลย การแจ้งหมายเลขผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแก่ฉันหมายความว่ายังไงเนี่ย กว่าจะรู้ตัว ฉันก็ออกจากบริษัท และเดินไปรอบๆอย่างไร้จุดหมาย รู้สึกถึงโลกที่คุ้นเคย แต่ไม่คุ้นเคยนี้ ในที่สุด ฉันก็กลับมาแล้ว บ้านของฉันเอง ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ พ่อเป็นยังไงบ้าง ผัวจ๋าเหรอ ทำไมนายถึงกลับมาก่อนที่จะถึงเวลาเลิกงาน ฉันยังวางแผนที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้นายด้วย แต่ไม่คิดว่านายจะกลับมาเร็ว เซอร์ไพรส์เหรอ ลืมไปแล้วเหรอ วันนี้เป็นวันเกิดของนาย เราได้ตกลงกับพ่อเรียบร้อยแล้ว ว่าจะทำอาหารมื้อใหญ่ด้วยกัน เพื่อเฉลิมฉลองให้กับนาย แล้ววันนี้เป็นวันเกิดฉันเหรอ ถ้าอย่างนั้น มีอะไรอยู่ในใจใช่ไหม ฉันไม่คุ้นเคยกับการเห็นเธออ่อนโยน และมีคุณธรรมขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น มีการกระทบกระเทือนส่วนหัวอย่างกระทันหันเหรอ ก่อนเดินทางข้ามเวลา เราไม่รู้จักกันเลย ไม่ต้องพูดถึงการออกเดทเลย ไม่มีทางที่ฉันจะใช้ทั้งชีวิตกับเหวยหนานได้ ในลักษณะที่ระมัดระวังแบบนี้ อะแฮม เมียจ๋า พูดตอนนี้อาจจะแปลกไปนิดนึง ทำไมเธอซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวย ทรงพลัง และมีแรงบันดาลใจ ถึงตกหลุมรักสิ่งมีชีวิตทางสังคมธรรมดาธรรมดาอย่างฉัน การได้รับคำชมและไม่เห็นด้วยในเวลาเดียวกัน หมายความว่ายังไง ฉันขี้อาย และไม่มีอะไรเหมือนนายเลย นายมีความวิตกกังวลก่อนแต่งงานเหรอ ไม่ต้องกังวล ฉันจะรับผิดชอบนายเอง แค่แต่งงานกับฉันอย่างสบายใจ โอเค ถ้านายมีอะไรต้องทำ เราจะคุยเรื่องนี้กันในคืนนี้ ไปกันเถอะ พ่อกำลังรอเราอยู่
และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ